รักกันนะ
น่ารักอ่ะ
มุ้งมิ้งเออ
คืออาการอะไรอ่ะ เอ้า
เออ เออเล่นใหญ่เลย
น่ารักอ่ะ
เล่นกันใหญ่เลยดูดิ เออก็พัดที่ร้านก็มีเยอะอยู่ค่ะวันนี้
อ่า
แต่มีหลากสีเลย
เยอะ ค่ะ ของคุณลุงมีเยอะตลอดเลยนะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านลุงชัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ลูกป้อน cockatiel ค่ะ
ค่ะ สวยๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มีหลายสีเลยนะ
มีหลายสีค่ะมีหลายไซส์ด้วยพี่ไซส์ตั้งแต่ยี่สิบวันถึงสี่สิบวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีหลายมีหลายตัวนะคะมีเยอะค่ะ
ค่ะ cockatiel วันนี้เยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตัวอ้วนๆ ไซส์ใหญ่ๆเลยอะ
ใช่ค่ะ
ราคาแต่ละสีเป็นไงบ้างวันนี้
ก็มีหกร้อยค่ะ
ค่ะ
หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยค่ะขาวเก้าร้อย
ค่ะ ขาวเก้าร้อยค่ะ
จ้ะ ขาวเก้าร้อย
อ่า
เหลืองแปดร้อยพายพายมุกมุกเจ็ดร้อยค่ะ
ค่ะ มีเยอะนะ เข้ามาตลอดนะ
มีมีค่ะมียังมีอีกนะคะในตะกร้ายังมีอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ cockatiel เหมือนกันค่ะ cockatiel แล้วก็ใช่ค่ะนี่สวยนะเป็น
ค่ะ เยอะเลยวันนี้
lutino pearl ค่ะ
อ่า
มือลูติโน่
เพอเขาก็จะสีเหมือนจะเข้มๆไปอะนะเหลืองๆเยอะๆอะนะ
จะ ใช่ค่ะจะเหลืองเหลืองสวยกว่าเนาะเหลืองเข้มกว่า
ค่ะ อ่า ราคาเท่าไหร่อะถ้าเพอ
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยโอ้นี่
ใช่ค่ะ
สีขาวก็อ้วนเลยเนาะ
ขาวก็เก้าร้อย ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเหลืองนี้ล่ะเท่าไหร่
ก็แปดร้อยเหมือนกันค่ะลูติโน่
ค่ะ ก็วันนี้เยอะนะ cockatiel
ค่ะ
ลูกป้อนเยอะ นกโตก็เยอะนะ
นกโตก็เยอะอยู่ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูม lovebird cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านจะอยู่ที่จตุจักรค่ะ หรือสามารถสั่งทางออนไลน์ เรามีปักตะกร้าและก็แนบลิงก์ไว้ให้นะคะ
อันนี้เป็นลูกป้อน green cheek ค่ะ
ค่ะ
มีสี cinnamon แล้วก็ pineapple ค่ะ
ค่ะ โอ้จิ๋วจิ๋วเลย สามสิบวันหรือยังลูก
น่าจะยี่สิบกว่าวันนะ
เนาะยี่สิบกว่าวันนะ
ใช่ค่ะยังไม่เต็มสามสิบวัน
อ่า ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
cinnamon cinnamon ตัวละพันค่ะ pineapple พันสามจ้า
ค่ะ บูมีไหมวันเนี้ย
บูหมดแล้วพี่เมื่อวานมีเยอะนะ
<laughs> อ๋อเมื่อวานมีเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลูกป้อนเหรอบูที่มา
มีทั้ง blue sin blue pied แล้วก็ blue yellow blue green cheek อะค่ะ
อ๋อ ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าบูตอนนี้
ก็มีตั้งแต่พันห้าถึงสองพันห้า
อ๋อดูที่ไซส์ด้วยใช่ไหม
บู ใช่ blue เข้มจะแพงกว่า
ค่ะ
blue สว่างจะถูกกว่า
อ่า
ลูกป้อน sun conure ค่ะ
ค่ะ
ลูกป้อน sun ก็มีหลายตัวอยู่นะคะ
วันนี้มีเยอะมากอ่ะ
ใช่ค่ะมีแบบเช็คเพศกับไม่เช็คเพศค่ะ
ค่ะ ราคายังไงคะ เช็คเพศกับไม่เช็คเพศ
ก็ถ้าไม่เช็คเพศก็ราคาก็สองพันหกค่ะ
ค่ะ ไม่เช็คเพศนะ ยังไม่ทราบว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเช็คเพศ
เช็คเพศแล้วตัวผู้ตัวผู้สองพันเก้าค่ะ
ค่ะ
ตัวเมียสามพันสามค่ะ
ค่ะ ก็ไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ประมาณนี้
ค่ะ วันนี้ของคุณลุงมีเยอะอ่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะเนี่ย
นี่ ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามา
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะมีตัวหนึ่งน้องๆยังนอนนอนหลับอยู่เลยนั่นน่ะยังไม่อยากตื่นเลย
ค่ะ อ่ายังหลับอยู่เลยอ่ะ
ง่วงนอนเหรอลูก
ค่ะ <laughs> หลับค่ะ
อากาศดีด้วยไงช่วงเนี้ย
อ่าเริ่มเย็นละ
เนี่ย ใช่ค่ะน่ะลืมแล้วว้ายคนหนึ่งเขาตื่นหมดแล้วหนูยังไม่อยากตื่นเนาะอ้อยง่วงนอนเหรอลูกป้อน
ค่ะ <laughs>
crimson ค่ะ
ค่ะ
อะไรคะลูกป้อน crimson ก็เริ่มหัดแคะแล้วนะคะตัวใหญ่
อ่า
เริ่มแคะแล้วค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ crimson
ตัวละพันแปดค่ะ
เช็คเพศหรือยังนะคะ
ยังไม่ได้เช็คค่ะ
ค่ะ crimson ช่วงนี้ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ crimson เขามีอ่าให้ลูกกันทั้งปีไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกมันก็ออกทั้งปีนะพี่มามีตลอดเลยนะมีเรื่อยๆเลยนะ
ออกเรื่อยๆนะ ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นลูกป้อน crimson กับลูกป้อน red pineapple ค่ะ
ค่ะ
อันอันนี้เช็คเพศแล้วนะคะ
ค่ะ
เช็คเพศแล้ว red pineapple เป็นเพศผู้ค่ะ
ค่ะ crimson ก็เช็คแล้วเหรอ
crimson มันมีเช็คอยู่สองตัว
อ่า
เป็นผู้เมียก็ตัวละสองพันค่ะถ้า crimson เช็คแล้วค่ะพี่
ค่ะ crimson ถ้าเช็คแล้วนะ
ค่ะ
สองพัน
ตัวละสองพันถ้าไม่เช็คพันแปด
ค่ะ
red pied เนี่ยตัวผู้เช็คแล้วมีใบตัวละสองพันเหมือนกัน
ค่ะ ตัวละสองพัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
red pineapple ลูกป้อน forpus ค่ะ
ค่ะ
forpus ที่ร้านก็มีเยอะอยู่ค่ะวันนี้
อ่า
แต่มีหลากสีเลย
เยอะ ค่ะ ของคุณลุงมีเยอะตลอดเลยนะ ฟอร์พัดเลิฟเบิร์ดอะถ้าเป็นลูกป้อนอะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอ้มีหลายสีเลย
มาเรื่อย
ราคาเท่าไหร่กันบ้างคะ
ๆก็มีสามร้อยเออสี่ร้อยห้าร้อยถ้าเป็นพายสวยๆตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยค่ะพี่
ค่ะ ก็เริ่มต้นที่สามร้อย
ใช่ค่ะ
สามร้อยก็คือเขียวฟ้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีหลายสีหลายราคานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ป้อนกี่มื้อเนี่ยไซส์เนี้ย
ป้อนสามมื้อค่ะ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะ
แบบป้อนเสริมก็มีค่ะมีในกรงเดี๋ยวไปดู
ค่ะ
ค่ะ
อ่า สวยๆเลยเนาะ ค่ะ
ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่สี
จ้าอยู่ที่สี่ค่ะลูกป้อนเลิฟเบิร์ดค่ะ
ค่ะ
ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดก็มีทั้งขอบตาไม่ขอบตาอยู่รวมๆกัน
ค่ะ
<laughs> อะไรอะ
<laughs> มีหลายสีเลยนะ
ชะเง้อชะแงเลยนะลูกนะ
ค่ะ
จ๊ะเอ๋
ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดก็มีเริ่มต้นสามร้อยเหมือนกันค่ะพี่
ค่ะ
มีสามร้อยสี่ร้อยค่ะถ้าเป็นเหลืองตาแดงถึงจะห้าร้อยค่ะ
เริ่มต้น ค่ะ ค่ะ และเบิร์ดก็อยู่ที่สีด้วย
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นที่สามร้อยเหมือนกัน
ค่ะสามร้อยเหมือนกัน
มีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะมีตลอดเลย
ค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลย
ค่ะ
ในนี้มีแต่ขอบตาไหมคะ
ไม่ขอบตาก็มีแต่มีมีน้อยไม่ขอบมีน้อย
อ่า
ลูกป้อนอิเล็กตัสค่ะ ลูกป้อนอิเล็กตัสก็มีตัวผู้ตัวเมียสองตัว
ค่ะ
ตัวผู้ตัวหนึ่งแต่นกมาคนละบ้านนะคะ
อ่า ค่ะ
ตัวผู้มาบ้านหนึ่งตัวเมียมาบ้านหนึ่ง
น้องเพิ่งมา ค่ะ
ว่าไงจ๊ะหนู
ราคาเท่าไหร่คะ
เพศผู้ตัวละเจ็ดพันห้าค่ะเพศเพศเมียแปดพันห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาคนละบ้านนี่หมายถึงว่าอ่าผู้บ้านหนึ่งเมียบ้านหนึ่งอ๋อเมียได้สองเลยเนาะ
ตัวผู้บ้านหนึ่ง เมียบ้านหนึ่งใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนอะไม่อิ่มแล้วไม่สนใจละ
เพิ่งกินไปใช่ไหมเพิ่งป้อน
ใช่ อืมว่าไงคะ
ป้อนกี่มื้อคะเนี่ย
กินป้อนสี่มื้อค่ะ
สี่มื้อ
ใช่เพราะว่าพากลับบ้านด้วย
อ๋อ มื้อละกี่ซีซีอะตอนเนี้ย
ยี่สิบค่ะ
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะมีมาตลอด
ค่ะ
แล้วเขาก็เทลค่ะป้อนเสริมค่ะ เริ่มหัดแท้แล้วป้อนเช้าเย็นค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนไม่มีเวลาป้อนสามมื้อเนาะป้อนเช้าเย็นได้
ค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะถ้าป้อนเสริม
หกร้อยก็มีค่ะพี่สีนอร์มอนก็หกร้อยมุกมุกเจ็ดร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จูติโน่ก็แปดร้อยขาวเก้าร้อยค่ะ
ค่ะมีเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
มีหลายกรงเลย
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ sun conure ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เช็คเพศแล้วเป็นเพศเมียหมดเลยค่ะ
ฮะ
อืมตัวเมีย
ยังอยู่ได้ไงเนี่ย
ตัวเมียหมดเลย
ฮะ
อืมเช็คเพศแล้ว
อันนี้ลุงขายหรือเปล่า
ลุงขายค่ะ
อ๋อแต่เป็นเพศเมียเนี่ยนะโอ้เพศเมียหายากมากกว่านี้ได้เจอด้วยสามเลยอะนะ
ใช่ จ้ะ มีหกตัวค่ะ
โอ้ เพศเมีย
ไม่ต้องป้อนนะคะโตแล้วประมาณห้าเดือนเนี่ย
อ้า
เขาแท้เองได้แล้วค่ะไม่ต้องป้อน
ว ค่ะเพศเมียนะประมาณห้าเดือน
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันสามค่ะ ตรงนี้สี่พันสามเพศเมีย
สี่พันสาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีหกตัวนะครับ
ใช่ค่ะมีหกตัวจ้า
ค่ะโอ้ด่วนด่วน <laughs> มีเข้ามาตลอดไหมเนี่ยยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
โอ้ยรุ่นนี้หายากนะพี่ไม่ค่อยมีมีมาก็ส่วนมากจะไปหมด
ค่ะ
นกรุ่นรุ่นขายดี
ไม่รู้ เอฟซี เราจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ถ่ายอยู่ก็มีคนมาซื้อเรื่อยเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ต้องลองจองกันไว้อะนะ
อันนี้ sun cheek ค่ะ
ค่ะ
sun cheek เช็คเพศแล้วค่ะแต่ยังไม่รู้ผลผลจะรู้คืนนี้ค่ะ
อ๋อส่งเช็คเพศแล
ใช่ค่ะ
้ วค่ะ
ว่าไง ว่าไงคะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
นี่ตัวละแปดพันค่ะ
แปดพันนี่หมายความว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
ก็เดี๋ยวรู้ผลคืนนี้
อ๋อก็เดี๋ยวถ้าเป็นแล้วแล้วราคาจะต่างกันไหมถ้าเป็นเพศผู้กับเพศเมีย
ไม่ต่างกันค่ะก็ให้เป็นราคาเดียวกันเลยค่ะ
อ่าค่ะแต่ก็จะขายเป็นราคาที่เช็คเพศอย่างนี้เหรอคะ
จ้ะ ใช่ค่ะเช็คเพศแถมเช็คเพศให้แปดพันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นกแก้วมองอ่ะ
ค่ะ
นกแก้วมองอันนี้เป็นคู่ค่ะ
ค่ะ
คู่เมียมีใบเช็คเพศจ้า
ค่ะ
สีเขียว
อา อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
น่าจะสองปีแล้วค่ะพี่
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
คู่ละสองหมื่นสองค่ะ
ค่ะ อ่ามาแล้วมาแล้ว
เออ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 กลัวกลัว
คู่ไม่ค่อยมา
ใช่ยังกลัวกลัวอยู่
ค่ะ
อ่าอ่ามาแป๊บเดียวก็ไปแหมเราที่กลัว
อ่าอ้าว <laughs> ลุ้นเลย
เออ
ค่ะ ก็ขายเป็นคู่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นกแก้ว ringneck ค่ะ
ค่ะ
green red wing ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเขียวตัวหนึ่งคู่เมียค่ะ
ค่ะ เอาเป็นคู่เมีย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
คู่ละเก้าพันค่ะ
ค่ะ แยกไหมหรือว่าต้อง
แยกได้ค่ะสีเขียวตัวผู้สามพันห้าค่ะถ้าเป็น green red wing ตัวตัวเมียหกพันห้าค่ะถ้าเป็นคู่ก็จะถูกกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โนรี rainbow ค่ะ
ค่ะ
เอ้ยจิ๊บ
อ่าเสียง
อะไรจิ๊บ
<laughs> อ่าฮะ
อ่าผู้เมียค่ะ
<laughs> ค่ะเอาคู่เมีย
ผู้เมียมีใบเช็คค่ะเช็คเพศแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าอะไรกันลูกอ่า
<laughs> โอ้โห
ให้ความร่วมมือนี่นาเราเถอะ ลองเออดูดิ <laughs>
<laughs>
เล่นใหญ่เลยเออ
เป็นนกพ่อแม่แล้ว
ดึงดิ้งดึงดิ้งใหญ่เลยลูก
อ๋อเคยให้ลูกแล้วเหรอลุง ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
อ่า เก้าพันห้าค่ะ
ค่ะ โอ้ยดูดิดู
เออเล่นนี้ดีเนาะ
อะไรอ่ะ น่ารักเชียว
<laughs>
อ๋อ
น่ารักจังเล่นเล่นใหญ่เลยไม่กลัวกล้องด้วยนะ
อ่าฮะ ฮะ
เออ <laughs> รักกันนะ
น่ารักอ่ะ
มุ้งมิ้งเออ
คืออาการอะไรอ่ะ เอ้า
เออ เออเล่นใหญ่เลย
น่ารักอ่ะ
เล่นกันใหญ่เลยดูดิ เออเล่นใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ย พาขำแต่เช้าเลย อ่า
เป็นลิงเด็ดสีเขียวค่ะ
ค่ะ
ผู้เมียค่ะ ตัวผู้มีสร้อยคอตัวเมียไม่มีสร้อยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ลิงเด็กของคุณลุงก็มีมีมีหลายคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่เป็นสีเขียวหลายตัว
ค่ะ อ่าสีเขียวเยอะอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ลูกป้อนยังพอมีมาไหมตอนเนี้ย
ยังยังไม่ออกมาเลยลูกป้อนน่าจะอีกสองเดือน
ยังไม่มาเลยนะ ค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
คู่ละห้าพันค่ะ
ค่ะ
ถ้าแยกก็ตัวผู้อ่ะสามพันห้าตัวเมียสองพัน
ค่ะ เพศผู้ก็จะราคาสูงกว่านิด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใน cockatiel จ้า cockatiel นกโต
ค่ะ อ่า
cockatiel นกโตก็มีหลายกรงมีเยอะนะคะ
ค่ะ มีเยอะอะของคุณลุงอะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ก็หกร้อยค่ะ
ค่ะ normal นะหกร้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ มุกล่ะคะ
มุกมุกไพพายก็ถ้ามุกสวยๆมากก็แปดร้อยถ้ามุกไม่ค่อยสวยก็เจ็ดร้อยค่ะพี่
ค่ะ มุกไม่ค่อยสวยคือ
ดำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าดำเยอะอะค่ะ
อ๋อดำเยอะๆ ค่ะ แล้วขาวล่ะคะ
ขาวตัวละพันหนึ่งร้อยค่ะ
เหลือง
เหลืองตัวละพันจ้า
ค่ะ อันนี้โตพร้อมทำนะ
โตแล้วค่ะนกโตพร้อมทำหมดแล้ว
ค่ะมีมีเยอะมาก มีประมาณกี่กรงนะ หก
ใช่ค่ะสาม
ห้าหกกรง
ห้า
ค่ะ
นกหงส์หยกค่ะหงส์หยกฮอลแลนด์นกรุ่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายกรงอยู่ค่ะหงส์หยกมีเยอะอยู่
ค่ะ หงส์หยกของคุณลุงอ่ะมีเยอะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ก็ส่งออกไปเยอะเหมือนกันนะ
มีห้าห้ากรง ใช่ค่ะ
ค่ะ มีทั้งขายส่งขายปลีกนะ
ค่ะ
ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละร้อยสามสิบค่ะถ้ารับเป็นคู่ก็สองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ วันนี้มีสองไซส์ไหมนกโตกับนกเด็กไหม
นกโตไม่ค่อยมีอ่ะตอนนี้เหลือน้อยแล้วค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็จะเป็นนกไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมค่ะ
ใช่ค่ะ
มีให้เลือกหลายสีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นกโตค่ะพร้อมผสมพันธุ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้โตพร้อมทำ
แต่หน้าพร้อมทำมีเหลือน้อยแล้วค่ะพี่ไม่ค่อยมีแล้วขายดี
ค่ะ ค่ะ วันนี้เหลือน้อยนะ
จ้า
ค่ะ
พร้อมทำต้องกี่เดือนครับ
หกเดือนขึ้นไปค่ะ
หกเดือนขึ้น
ใช่ค่ะหกเจ็ดเดือน
ราคาเท่าไหร่นะคะ
นกพร้อมทำตัวละร้อยห้าสิบจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เหลือน้อยนะ แต่ว่าของคุณลุงเขาก็มีเข้ามาตลอดละค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติลงรังกี่เดือนครับ
ก็สมมาสองเดือนเนาะสองเดือนสามเดือน
สองถึงสามเดือนก็ลงรังใช่ไหมครับ
สองเดือนใช่สองเดือน
ค่ะ
เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานกรุ่นๆนะคะ
ค่ะ อ่า
ยังเด็กๆหน่อย
ค่ะ วันนี้เหลือน้อยเลย
ประมาณสามสี่เดือน ตอนนี้เลิฟเบิร์ดไม่ค่อยมีพี่มันมีน้อยค่ะขายดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้คู่ละเจ็ดร้อยค่ะนกนกนกรุ่น
ค่ะ
นี่จะวาง
ไม่ขอบตา
ใช่ค่ะ อันนี้จะโตขึ้นมาค่ะอันนี้อันนี้ก็มีไม่ขอบกับขอบอยู่รวมกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คู่ละแปดร้อยค่ะพี่อันนี้โตกว่าเมื่อกงเมื่อกี้
ค่ะ รวมกันเลยนะ ในเนี้ยขอบกับไม่ขอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรวมกัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ขอบตาหมดเลยทั้งหมดเลย
โอ้ไม่ขอบตาทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
นกรุ่นไหมคะเนี่ยหรือกี่เดือนคะเนี่ย
ก็ใช่ค่ะ รุ่นๆเหมือนกัน
อ่า ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้คู่ละแปดร้อยค่ะ
คู่ละแปดร้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เลิฟเบิร์ดเขาก็เช็คเพศโดยจับตะเกียบนะคะ
จับตะเกียบเอาใช่ค่ะตะเกียบชิดกันก็ตัวผู้ตะเกียบห่างตัวเมียค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นฟอร์พัดป้อนเสริมค่ะ
ค่ะ เอาป้อนเสริม
ป้อนเช้าเย็นค่ะยังเชื่องอยู่ค่ะน้องจับเล่นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อพอป้อนเสริมแล้วใช่ไหมเราอ่ะฮะ
ยังจับเล่นได้อยู่ใช่ค่ะ ป้อนเสริมค่ะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ยเหมือนเขาตาแดงเลย
ตาแดงก็มีค่ะ
ค่ะ
ตาแดงตัวละหกร้อยค่ะถ้าเป็น
ค่ะ
สีบูก็ตัวละสี่ร้อยค่ะ
ค่ะ
สีบูสีกิน
อ่า
เป็นซีบ้าม้าลายค่ะ
ค่ะ
ซีบ้าม้าลายก็มีหลายสีอยู่นะคะ
ค่ะ
น่ารักมาก
อ่า
ตัวเล็ก
ค่ะ <laughs> วันนี้มีเยอะเหมือนกันนะ
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคาก็ขยับนะพี่นกไม่ค่อยมีอะค่ะ
ค่ะ
รับ รับราคาขึ้น
อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ
ตัวละสองร้อยค่ะ
ตัวละสองร้อยทุกสีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ทุกสี
ถ้ารับเป็นคู่ก็สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ เพศผู้กับเพศเมียดูยังไงอะคะ
ดูตรงแก้มแล้วก็ตรงลายตรงคออะค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวไหนมีแก้มแล้วก็มีลายลายตรงหน้าอกตรงคอเป็นตัวผู้นะคะตัวเมียจะไม่มีค่ะ
ค่ะ
อ่าดูง่ายอยู่ค่ะไม่ต้องจับละเอียด
ค่ะ ให้ลูกกันทั้งปีใช่ไหม
มีแก้มดำกับแก้มส้มค่ะตัวผู้
ค่ะ
กระจอกชวาค่ะ
ค่ะ
กระจอกชวาที่ร้านก็ตอนนี้มีสี ขาวมีโอวัลตินมี silver มีขาดสีดำค่ะ
ขาดดำ
ใช่ค่ะมีสามสีแล้วค่ะ
ค่ะ
ขาดดำมีหลายกรงอยู่ค่ะมีสามกรงค่ะ
อ๋อมีสามกรงค่ะกระจายกันอยู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละสองร้อยค่ะถ้ารับเป็นคู่ก็สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนกที่ร้านก็มีกรงแล้วก็อุปกรณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีกรงหลายไซส์นะหลายราคาเลยนะ
มี ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ กรงนี้คุณลุงส่งต่างจังหวัดได้ไหม
ส่งได้ค่ะ
ค่ะ
ส่งได้แต่ลูกค้าต้องเป็นคนออกค่าส่งนะคะ
อ่า อ่า ลูกค้าก็ต้องออกค่าส่งเอง นกอ่ะคุณลุงก็ส่งได้แหละ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของคุณลุงอ่ะก็เป็นการส่งสองต่อนะ
ใช่ค่ะ สองต่อเดียวถ้าเป็นกรงอะต่อเดียว
ค่ะ เอากรงต่อเดียวได้เลย
ถ้ามันใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ รายละเอียดตรงนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับคุณลุงได้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพวกนกซีบ้ากระจอกชวาฟินเจ็ดสีอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
รังเพาะก็มีนะ
ใช่ค่ะมีหลายไซส์เลยค่ะ
ค่ะ
รางคอก็มีเจ็ดสิบแปดสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อันไหนเพาะเอ่อ
ค่ะ
cockatiel ได้บ้างครับ
cockatiel ไซส์นี้ค่ะ
cockatiel ใช่ไหมค่ะแล้วไซส์เล็กล่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เป็นหงหยกค่ะถ้าเป็นระเบิดก็จะขยายขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้า sun ต้องใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ sun ต้องใหญ่กว่านี้ sun ก็มีค่ะของ
ค่ะ
sun ก็มี
sun ก็มีนะ น่าจะมีทุกนกไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะมีทุกไซส์มียัน eclectus กับเกเลย
แล้วแล้ว green cheek green cheek ได้ไหมครับ
อินชิตก็นอนได้ค่ะอยู่พอได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
พอได้อยู่ใช่ไหม
ถ้า sun อ่ะไม่ค่อยได้เพราะ
พอได้
sun ชอบแทะไม้ค่ะแทะเก่งต้องเป็นแบบรังแบบหุ้มเหล็กนะคะ
อ๋อ ค่ะ
รังตัว I ตัว L หุ้มเหล็ก
อ่า ของคุณลุงร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ เปิดวันอะไรบ้างนะคะ
ร้านอยู่ เปิดเหรอคะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
ค่ะ อ่าทุกวัน
ใช่ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงข้ามศูนย์อาหารค่ะศูนย์อาหารหนึ่งสอง
อ่าเขา โซนอะไรนะอันนี้ซอยหรือโซนโซนสี่
โซนสี่ค่ะ โซนสี่
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ